ชอบดิ อ้าวหมดแล้วเหรอ
โอ้ ว้าวว้าว Happy birthday to you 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 you
โอ้ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ โอ้โห
ยังไม่หมดคืนก็ยังไม่จบนะคะ
โอ้โหยังไม่หมดโอ้โห
บอกแค่นี้แหละ
โอ้พามาทานข้าว
อ้าววันเกิดตรงๆ
ห้าสี่สามสอง
<laughs> ครับวันนี้ก็แบบวันเกิดครับก็เลยแบบมาขอคำอวยพรนะครับ
อ้าว อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยสมปรารถนาทุกอย่างอ่าอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ
อืม
ให้อยู่เย็นเป็นสุขนี่เอาคู่นี้เป็นตัวอย่าง
<laughs>
นี่นะครับ
รู้ๆกันอยู่พี่ตรง
อ้าว อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้
ฮะ
เตรียม
เขาเตรียมเอ้ย
โอ้โห เงินสามสิบล้านครับ
วันเกิดนี้มอบให้เลยสามสิบล้าน
โอ้ยมีแต่สองเจ็ดพี่ตรงสอง
โอ้โหสองเจ็ดสองเจ็ด
พ่อไปหาซื้อมาได้แค่นี้สิบชุดจริงๆกลางวันไลฟ์สดว่าเอาใครใครทายถูกเอาไปชุดหนึ่งจะให้ถูกตรงเก้า
เจ็ด
โอ้ย
แล้วก็เขาทายถูกพ่อต้องให้ลอตเตอรี่สามสิบล้านชื่อคุณชมัยพรเขาบอกเขาเลยบอกว่า
อืม
ไอ้ที่ได้ไม่เอาขอ
อย่าพูดเยอะเดี๋ยวมันหมดเวลา
ขอมอบเป็นของขวัญให้ตรงๆเลยสิบ
อืม
โอ้โหขอบคุณครับ
ชุดนี่สามสิบล้านถูกให้ถูกด้วยนะลูกนะ
ให้หมดเลยเหรอ
ให้หมดเลย
โอ้โห
บ้า
โอ้โห
ตรงเจ็ดว่าการพลาดไง
เพื่อมันออกสองเจ็ดมาล่ะ
นะ
ต้องต้องดูคนเดียวเลยนะ
ว่าถูกคนเดียวดิ
ไม่ผมออกสองเจ็ดไปเท่าไหร่แล้วถ้าสมมุติสามสิบล้านไปอยู่ที่ที่ให้ไปคนนั้นนะฮะ ชุดหนึ่งหมายที่บอกให้ไปชุดหนึ่ง
ที่ไหน ไม่เขาเขาไม่เอาคุณทำไมบอกว่าเขาบอกให้เอา
อ๋อ
ให้เอาสามสิบล้านมอบให้ตรงๆ
มอบ ให้ให้ให้เป็นของขวัญวันเกิดตรงๆคุณชมัยพร
ก็ก็พูดแค่นี้ทำไมต้องพูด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 ยาวๆ
อ่ามีความสุขอยู่เย็นเป็นสุขสมความปรารถนาทุกอย่างอ่า
โอ้ขอบคุณครับ
แม่ไม่มีอะไรแม่แบบอยากให้ เราสองคน รักกันอย่างนี้นานๆ ไม่มีอะไรจริงๆแล้วก็ พี่ตรงดีอยู่แล้วอืมพี่ตรงดีอยู่แล้ว
ดีเลย
อ้าวกลายเป็นกูไม่ดีเหรอ
เอาเบสก็ดีแต่หมายถึงว่าพี่ตรงดีอยู่แล้ว
อ่าไปไปไป
เบสก็ดีก็อยากให้รักกันนาน
ไปกันนานๆโอเค
ครับผมก็วันเกิดผมก็ขอให้พ่อกับแม่มีความสุข โอ้โห
ๆอืม
ผมขอให้
ไป
อ่าพี่ตรง อยากร้องเดี๋ยวแม่ร้องด้วย
อืม
ครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
อืม เอาไป เอาไป
โอ้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สบายใจได้ไอ้ที่เบสทำนะแม่รู้หมด ทุกสิ่งทุกอย่างคือพวกเรารู้หมด
รู้กันหมดช่วยด้วย
แล้วก็อยากอยากจะให้
เสียดายพ่อก็เสียดายตึกใบหยกเหมือนกัน
อยากจะให้เป็นเป็นวันเกิดที่พิเศษที่สุดของพี่ตรง
นี่พ่อไปหาไม่ได้ร้านเดียวนั่นไปเดินหานะเนี่ย เดินหากว่าได้สิบชุด
แล้วพี่โตแล้วพ่อก็ไปหาแต่สองเจ็ดมาเห็นไหม
สองเจ็ดอย่างเดียวเลยตั้งใจ
ถ้าออกตัวอื่นก็พี่ตรงก็เศร้าไปหน่อย
อ่ะไป happy
ขอบคุณแล้ว โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับมีความสุขมากๆครับมี
มีความสุขเยอะ
คร
ความสุขมากๆครับ
ับ
มีความสุขมากๆครับ